ร้องเนื้อผู้หญิงก่อนเลยได้ไหม
ได้ได้ได้ผู้หญิงได้เลย
ของใครหนูยืมหน่อยเด้อ เอาของยืมนั้นเนี่ย
ชั่วโมง
ชั่วโมงละสามสิบบาท ว้าย
ชั่วโมงละกลมเว้ย
อุ๊ย
เฮ็ดตาสมตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้ชายตาสั้นแท้น้อ ถ้าไอ้บ่มีใจก็อย่ามาให้น้องคิดนำเนาะเอาหน้าลอลออ้างคิดต่อว่ามีใจให้กันแล้ว น้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวาไอ้ขยิบตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น สาวคนใดยังกายเอาไปซ่องไอ้ก็เห็นว่าอยากปล่อยให้ใจเต้นจนวายตาย น้องมักไอ้หลายก็เบอร์แรกลายอยากถามไอ้ว่าไอ้มีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาเบาโบกมือบายบายคุยกันเด้อ แชทไลน์เด้อ มักไอ้หลายเด้อ
เฮ็ดตาสมตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ สั่งมาเป็นผู้ชายตาสั่งแทนน้องถ้าไอ้บ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องคิดนำเนาะเอาหน้าลอลออ้างว่า อ้างให้คือต่อว่ามีใจให้กันแล้ว โอ้ น้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวาไอ้ขยิบตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น สาวคนใดยังกายเข้าไปอ้อยไอ้ก็เห็น บ่อยากปล่อยให้ใจเต้นจนวายตาย น้องมัก
นี่นะคะถ้าใครไม่อยากออกมาแคสนะคะมีเพลงให้คุณร้องหนึ่งเพลงค่ะนี่ค่ะ โซมโอที โซมโซมโซมนี่แหละผู้ใดบอกมาคัดเพลงนี้จองให้เลยค่ะหนึ่งเพลงค่ะ เรื่องจริง เอาเพลงนี้ลูกอรุณลูกอรุณมาแล้วปีนี้แก้มไม่ร้องนะคะแก้มบอก แค่นี้นะคะใครไม่ออกมาแคสนะคะนี่ค่ะ แก้มดีแล้ว เรามีเพลงสำหรับแป๊บนึง อ่ะ พร้อมยังพร้อมยังอ่ะโอเคฟังฟัง
เฮ็ดตาสมตาหวานหลอกล่อให้อายตายใจ สั่งมาเป็นผู้ชายตาสั่งเถอะน้อ ตายบ่มีใจก็อย่าให้ปล่อยน้องคิดนำเอาเอาหน้าตาลออายคิดตอนว่ามีใจให้กันแล้ว โอ้ น้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้าย
น้องมักอ้ายหลาย
น้องมักไอ้หลายก็เบอร์เลขไล่ทำไม่ไหวมีเมียไปก็ ยังบ่มีน้องเสียจีบเอาแก้วบ่บ่งอมือบายบายคุยกันเด้อเช็ดลายเด้อมาใจหลายเด้อ
แค่ตาสมตาหวานหลอกล่อให้อายตายใจ สาวมาเป็นผู้สาวตาสั่งแทนน้องหากอายบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้อายคิดนำน้องเอาหนาวอ้ออายคิดต่อว่ามีใจให้กันแล้ว น้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวาอายขยิบตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น สาวคนใดยังกายเข้าไปอ้อยอายก็เห็นไม่อยากปล่อยใจเต้นในว่างตาย น้องมักอายหลายขอเปิดแรงลายอยากถามอายว่าอายมีเมียไปถ้ายังบ่มีอายสิจีบเอาชนแก้วเบาๆโบกมือบายบายคุยกันนะ แชทไลน์เด้อมักน้องหลายเด้อ
เอาใหม่อีกรอบนึงอ่ะ
ไอ้มักน้องหลายขอเบอร์แลกลายอยากถามน้องว่าน้องมีผัวไปถ้ายังบ่มีไอ้สิจีบเอาบอกบอกโบกมือบายบายคุยกันเด้อ
มี มีผัวเลยเหรอ
ชัดไลน์เด้อมักน้องหลายเด้อ น้องมักอายหลายขอเบอร์แลกลายอยากถามอายว่าอายมีเมียไปเธอยังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาเบาโบกมือบายบายคุยกันเด้อชัดไลน์เด้อมักอายหลายเด้อ คุณท่อนแรกได้ปะ เฮ็ดตาส่งตาหวานหลอกลอยน้องตายใจ เฮ็ดตาส่งตาหวานหลอกลอยน้องตายใจ สามารถเป็นผู้ชายตาสั่งแท้น้อ ถ้าให้บ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องคิดนำน้องเฮ็ดหน้าตอลอ เฮ็ดหน้ารอรออ้างให้อายว่ามีใจ กันแล้ว น้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวา ไอ้ขยิบตาและยิ้มมาหัวใจเต้น อาคนกลางกายโอ้ย บ่ได้เรื่องแล้ว
โอเคเบา อ่ะ มานะฟิล์ม
สิบสิบ เฮ็ดตาส่งตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้ชายตาสั่งแขนนอ ถ้าไอ้บ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องเกิดนำเนาะเอาหน้าล่อๆอายคือต่อว่ามีใจกันแล้ว โอ้
น้องแล้วเบิ่งทางซ้ายละหันมาแนมขวาไอ้กะยิบตาละยิ้มมาหัวใจเต้นสาวคนใดย่างกายเข้าไปอ้อยอากาเห็นก็อย่าปล่อยให้ใจเต้นจนวายตาย
บ้านนานบอกกับเพลงอย่างนี้นะ
โอ้แต่เบิ่งเกี่ยมหัวบ่ใส่เบิ่งเกี่ยมบ่
พี่โจ อัน
อะเอาเราไปของน้ำเดี๋ยวเรากลับมา
ถ้าไปน้ำมันไปครับหรือแม่ถ่ายผู้หญิงนะครับเด้
เฮ็ดตาสมตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้ชายตาสั่งแทนน้องหากน้องบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้อายคิดนำน้องเอาหน้าล่อล่ออายคิดต่อว่ามีใจให้กันแล้วโอ้ย เฮ็ดตาสมตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้สาวตาสั่งเถิดน้องถ้าน้องบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้อายคิดนำน้องเอาหน้าล่อล่ออายคิดต่อว่ามีใจให้กันแล้วโอ้ น้องเบิ่งทาง เฮ็ดตาสมตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้ชายตาสั่งแท้น้องถ้าอายบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องคิดนำน้องเอาหน้าล่อล่ออายคิดต่อว่ามีใจให้กันแล้วโอ้
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเหมือนพวกเด็กนักเรียนขับมอเตอร์ไซค์ของโรงเรียนฟุก ฟุกมันขอไม้ฟุกซันเดย์ฟุกซันเดย์ฟิล์มฟุกซันเดย์ฟิล์มเป่าด้วยกับไม้ไม่สั่น เป่าเดี๋ยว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  ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกันทีหลังกัน อ่ะที่เหลือก็พักผ่อน
พร้อมพร้อมกันเลย
อ่ะ เดี๋ยวค่อยส่งเดี๋ยวค่อยส่งไม้ต่อ
เฮ็ดตาสมตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้ชายตาสั่งแท้น้องหากอายบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องคิดนำน้องเอาหน้าล่อล่ออายคิดต่อว่ามีใจให้กันแล้วโอ้ น้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายเราหันมาแนมขวาอายก็ยิ้มตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น สาวคนใดย่างกายเข้าไปอ้อยอายก็เห็น ก็จะปล่อยให้ใจเต้น น้อง
มาไอไหลขอเบอร์แรกไลทำไมว่าน้องมีเมียไปเธอยังบ่มีน้องสิจีบเอาจนแก้วเบาเบาโบกมือบายบายคุยกันเด้อ
ขอเบอร์แรกไล่ทำไมว่า
เช็ดไหลเด้อมาไอไหลเด้อ
ขอฝึกคนเดียวหน่อย คนเดียว คนเดียว
น้องมักไอไหลขอเบอร์แรกไล่ทำไมไว้มีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาเบาโบกมือบายบายคุยกันเด้อ เช็ดไหลเด้อมาไอไหลเด้อ
โอเคโอเค อ่าโอเคเพลงนี้โอเคเนาะ เอาเพลงต่อไปเลยจะได้
ต่อไปโม
เรื่องอะไร
ปิดปิดเสียงปิดเสียงปิดไมค์บอกแฟนๆก่อน
โอเคค่ะ และนี้ขออนุญาตจบก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะ
ต่อไปเป็นเพลงผู้หญิงนะคะ อันนี้อันนี้